สูตรคำนวณได้ในที่ใน 0 2นะครับตรงๆ 6 งวด อ่ะก็ขอให้เข้าเป็นงวดที่ 7 งวดติด สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องแม่นจังนะครับหลังหวยออกทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสลับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตร 2 ตัวล่าง สูตร 2 ตัวล่างนะฮะสถิติย้อนหลังไปในที่ใน 6 งวดติดนะครับแล้วก็ในสูตรนี้งวดนี้ลงงวดแรกนะฮะในวันที่ 1 กุมภานะฮะสูตรนี้ไม่มีให้ดูนะฮะสลับในงวดที่แล้วไม่มีนะฮะเนาะอ่ะก็เพราะว่างวดนี้ลงงวดแรกนะฮะท่านไหนที่ชื่นชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับแล้วก็จะมาจับมาชนกันกับในสูตร 2 ตัวล่าง สูตรนี้นะฮะงวดที่แล้วลงเป็นงวดแรกนะครับ12 งวดติดๆนะครับ2ตัวล่าง แล้วก็งวดแรกที่ลงไป นี่นะ ใกล้เคียงอยู่เด้อนะครับเนาะผลออก 02 นะแต่สูตรให้ไป 03 เนี่ย อ่ะมาตามกันต่อด้วยสำหรับในสูตรนี้งวดที่แล้วลงงวดแรกนะครับสูตรนี้อ่ะเดี๋ยวตั้งชื่อสูตรด้วยนะสูตรนี้ 9 ชุดนะฮะ9 ชุด 171 9 ชุด 171 นะครับสูตรนี้ แล้วก็สูตรมาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะฮะก็หวังว่าจะเข้าอีกเป็น 7 งวดติดๆแล้วกันนะครับเนาะอ่ะหลัก 10 เด่น 2 ตัวนะฮะหลักหน่วยก็ได้เด่น 2 ตัวนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะฮะก็เข้ามาตั้งแต่ในงวดของวันที่นะฮะ1 พฤศจิกายนแล้วนะครับเนาะ ส่วนในผลที่ออกนะฮะล่างก็ออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน 87 สูตรนี้จับไปตรงๆนะสูตรนี้ตรงๆนะฮะ ซื้อตรงๆนะสำหรับท่านไหนที่งบน้อยเนี่ยก็มาในที่ใน 87 ตรงๆงวดที่2นะฮะก็นะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน 37นะก็มา 37 ตรงๆ 2 งวด งวดที่3นะครับก็ออกไปใน 22นะครับนี่ก็ 22นะครับ3งวดแล้วเนาะ แล้วก็ 52นะครับนี่ก็ตรงๆ 52แล้วก็ 16นะครับนี่ก็มา 16แล้วก็ล่าสุดในงวดของวันที่ 17นะครับก็เป็นในที่ใน 02นี่02 ตรงๆ สูตรตรงๆนะครับมาดูวิธีการคำนวณหาของในสูตรนี้กันนะครับก็เดี๋ยวผมจะคำนวณคร่าวๆแล้วกันนะถ้าใครพอมีเวลาก็ลองคำนวณย้อนหลังไปแล้วกันนะถ้าคำนวณทั้งนะครับ6 งวด 7 งวดเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะเดี๋ยวมันจะเป็นชั่วโมงเดี๋ยวจะไม่จบนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวไปนะฮะใครพอมีเวลาก็ลองไปคำนวณแล้วกันนะครับอ่ะมาหาในหลัก 10 หลัก 10นี่จะได้เด่น 2 ตัวนะครับเนาะก็หลัก 10นี่จะคูณเอาหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่ 5 กับ 9 เนาะ หลักแสนคูณ 5 กับ 9นี่ให้มันติดกันกับผลเนาะแล้วก็ในหลัก 10 ล่างนี่ก็ดึงลงมานะครับนี่ 6 แล้วก็หลักหน่วยล่างจะคูณด้วยเลขคงที่ 5 คูณกันแล้วก็จะเพิ่มแต้ม งวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับหลักแสน5กับ9นะหลัก10ล่างดึงลงมาคูณ5 5 9ดึงลงมา2คูณด้วย5หลักแสน5 9นะครับหลัก10เนี่ยดึงลงมาแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วย5แล้วก็ในล่าสุด5 9นะครับดึงลงมาหลัก10ล่างนะแล้วก็คูณด้วย5ในหลักหน่วย มาคูณกันในงวดนี้นะครับเนาะอ่ะงวด นะครับ1พฤศจิเนาะหา1พฤศจิก็เอางวดวันที่นะครับ16ตุลานะครับก็จะเป็นในที่ใน0คูณอะไรเป็น0นะ หลัก10ดึงลงมา1 5ได้5ก็จะเป็นในที่ใน6บวกกันกับ5เป็น11สูตรบอกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น2เนี่ยแค่นี้ได้แล้วในหลัก10มาดูในหลักหน่วยหลักหน่วยจะมีอยู่2สูตรสูตรนี้นะฮะก็เด่นตัวเดียวสูตรนี้ก็เด่นตัวเดียวนะครับเนาะหลักหน่วยสูตรที่1กันก่อนแล้วก็จะนำนะครับในที่ในหลักพันจะคูณด้วยเลขคงที่5นะครับ พันคูณ500คูณ5 10บนคูณ5นะครับแล้วก็10ล่างคูณ8หน่วยล่างคูณ9นะครับ ต่อถัดไปก็เหมือนกันนะฮะก็ไล่มาตั้งแต่ในที่หลักพันเนาะ5 5 5แล้วก็8 9นะครับ5 5 5 8 9เนาะคูณให้ตรงหลักนะครับไม่ต้องไป อย่าไปหลงหลักนะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่เข้านะครับเนาะตามนี้เลยนะฮะมาดูในสูตรแรกนะครับในหลักหน่วย95เป็น45 65 30 95 45 6คูณ8นะฮะ68ก็จะเป็นที่ใน48นะครับ19ได้9จับบวกกันทั้งหมดนี้5บวก5เป็น10 8บวก9เป็น17ได้7ตัวแรกในหลัก หน่วยนะฮะส่วนในตัวที่2นะฮะสูตรที่2ก็จะนำนะครับไปที่ในหลักหมื่นนี่ดึงลงมาเลยนะ5แล้วก็หลัก10ล่างนี่จะคูณด้วยเลขคงที่8แค่นี้เลยนะฮะสำหรับในหลักหน่วยถัดไปก็เหมือนกันหลักหมื่นลงมาหลัก10ล่างคูณ8หมื่นดึงลงมานะครับหลัก10ล่างคูณ8หมื่นลงมานะฮะหลัก10ล่างคูณ8แล้วก็ล่าสุดหมื่นดึงลงมานะฮะ10ล่างคูณด้วย8 10ล่างดึงลงมานะครับหลักหมื่นดึงลงมานะครับก็6คูณ8นะฮะก็จะเป็นที่ใน48จับบวกกัน5บวกกันกับ8เป็น13สำหรับในตำแหน่งตรงนี้นะฮะขออภัยต้อง บวกด้วย8ด้วยนะครับบวกด้วยเลขคงที่7นะขออภัย บวกด้วย7นะครับเนาะผิดเป็นครูผิดเป็นครูนะฮะต้องบวกด้วย7ด้วยอันนี้1 2ไม่ใช่นะก็จับบวกกัน6บวกกันกับ5เป็น11ก็1บวกกันกับนะครับ1บวกกันกับ7ก็จะเป็น8นะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น9นี่เลยนะแบบนี้นะครับก็ผลที่ออกในงวดถัดมาก็จะเป็นในที่ใน87นะครับ87ล่าง นี่ก็หลัก10 8นะครับหลักหน่วยก็เป็น7นี่ตามนี้เลย ใครพอมีเวลาก็ลองคำนวณนะครับงวดถัดมาแล้วกันเดี๋ยวผมข้ามมาหานะครับในงวดนี้เลยแล้วกันนะครับก็คือหาในงวดของวันที่นะฮะ หาในงวด52เนาะหาในงวดของวันที่16นะครับธันวาเนาะก็เอางวดของวันที่1ธันวานะครับงวดก่อนหน้าถ้าใครพอมีเวลาก็ลองไปคำนวณสูตรตามนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะมาหาในงวดถัดมานะครับ4 5 20เป็น0 4 9เป็น36นะหลัก10ดึงลงมานะครับ2 5เป็น10ก็เป็น0ไม่ต้องใส่หรอกเนาะก็เป็นที่ใน6บวกกันกับ2เป็น8นะครับ8บวกกันกับ7 7อันนี้ต้องไปบวกในทุกงวดเนาะเมื่อกี้ผมตกหล่นไปขออภัยด้วยนะครับ8บวกกัน7เป็น15นะครับก็เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น6ได้ในหลัก10แล้วนะครับส่วนในที่หลักหน่วยสูตรแรกนะครับ1 5ได้5นะครับ5 2เป็น10 5 5เป็น25 8 2เป็น16 9 2เป็น18 5บวก5เป็น10นะครับ6บวกกับ8เป็น14ได้4ในหลักหน่วยตัวแรกนะครับหลักหน่วยตัวที่2นะครับก็หลักหมื่นลงมาแล้วเนาะ8 2เป็น16นะครับก็จะเป็น6บวกกับ6เป็น12นะครับก็ผลที่ออก5 2ล่าง สูตรคำนวณได้5 2นี่ตรงๆเลยแค่นี้เลยนะฮะสลับในที่ในสูตรถัดมานะฮะเลขคงที่เหมือนเดิม75เป็น35 79เป็น63นะครับจับบวกกันอันนี้2 5เป็น10เป็น0ไม่ต้องใส่หรอกเนาะ5บวก5เป็น10 3บวกกันกับ7ก็จะได้0สูตรแบบเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น1 0กับ1นะฮะสลับในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยตัวแรกนะครับ35เป็น15 85เป็น40นะ95เป็น45 85เป็น40 92เป็น18จะบวกกัน5บวก5เป็น10เหลือ8ได้8ในหลักหน่วยตัวแรก หลักหน่วยตัวที่2นะครับหลักหมื่นดึงลงมาแล้วเนาะก็คือ6 8 5 40เป็น0ก็จะเป็นในที่ใน6บวกกันกับ0ก็จะได้6นะครับ ก็ผลออกล่างในงวดถัดมาเป็น16นะครับสูตรคำนวณได้ในที่ใน1 6นี่ตรงๆซื้อตรงๆจับตรงๆนะฮะสลับในสูตรนี้นะครับแล้วก็ถัดมานะครับ85เป็น40 89เป็น72เนาะหลัก10ดึงลงมานะครับ65เป็น30ก็จะเป็น0นะฮะก็จะได้ในที่ใน2บวกกันกับ1เป็น3 3บวกกับ7ได้0นะเพิ่มแต้มไปก็เป็น1 0กับ1นะฮะสลับในหลัก10นะครับส่วนในที่หลักหน่วยสูตรที่1 75เป็น35 75เป็น35 18ได้8นะครับ69เป็น54 5บวก5เป็น10นะครับ8บวกกันกับ4เป็น12ได้2 2ตัวเดียวนะฮะในสูตรแรกอีกสูตรหนึ่งนะครับอันนี้หลักหมื่นดึงลงมาก็ต้องเป็น3 c นะ หลักหมื่นดึงลงมานะครับแล้วก็หลัก10ล่างคูณด้วย8นะครับ1 8เป็น8 3บวก8เป็น11ได้1นะครับก็ล่างออก02นะครับสูตรคำนวณได้ในที่ใน02นะครับตรงๆ6งวด อ่ะก็ขอให้เข้าเป็นงวดที่7งวดติด8งวดติด9งวดติดเข้าไปเรื่อยๆแล้วกัน ขอให้งวดนี้เข้าก่อนแล้วกันนะก่อนจะพูดถึงงวดอื่นนะครับเนาะ นะครับเนาะ8 5 40 8 9เป็น72หลัก10ล่างดึงลงมา2 5เป็น19เป็น0นะครับก็จะได้ในที่2บวกกันกับ7เป็น9นะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น0หลักหน่วยนะครับตัวแรก8 5เป็น49 5เป็น45 7 5เป็น35นะครับ0คูณ8ได้0 9 2เป็น18จะบวกกัน5บวก5เป็น10ได้8นะได้8ในหลักหน่วยตัวแรกนะครับหลักหน่วยตัวที่2หลักหมื่นดึงลงมาก็คือ7นะแล้วก็หลัก10ล่างเนี่ยคูณด้วย8นะ0คูณเป็น0ก็จะได้7อ่ะล่าสุดนะฮะจับคู่นะฮะจับคู่ในสูตรนี้นะครับก็จะได้นะครับไปที่ใน9 9 8 9 7 0 8 0 7 4คู่นะฮะ4คู่ล่าง4คู่ล่างตรงๆขอให้มาตรงๆขอให้เข้าตรงๆนะท่านไหนที่ชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้ย้ำว่าเป็นเพียงอีกแนวทางหนึ่งนะฮะให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อนะครับสำหรับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะสำหรับในสูตรนี้ก็จับได้น้อยๆจับได้น้อยๆนะครับ4ชุด4คู่นะตั้งแต่ในงวดแรกเลยนะครับก็8 7 8 3 9 7 9 3เนี่ยจับได้4ชุดเท่านั้นนะงวดถัดมาก็2 7 2 8 3 7 3 8เลขออกมาตรงๆจับตรงๆซื้อตรงๆนะครับสำหรับในสูตรนี้1 2 1 9 2 2 2 9นะฮะนี่ก็2 2นะครับแล้วก็ถัดมาเป็น5 5 4 5 2 6 4แล้วก็6 2แล้วก็ถัดมาเป็น0 8 0 6 1 8 1 6แล้วก็ในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ใน0 0 2 0 1 1 2 1 1เนี่ย ล่างนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะครับสำหรับในสูตร2ตัวล่างนะครับสูตร2ตัวล่างซื้อล่างตรงๆจับไว้ตรงๆ4ชุด4คู่เท่านั้นนะครับยังไงก็ขอให้เข้าอีกมาอีกถูกอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนี่นะอาจจะมาดูกับในสูตร สูตรนี้ก็ได้นะครับสูตรนี้งวดที่แล้วลงงวดแรก ก็ถือว่ามันก็ใกล้เคียงอยู่เด้อนะครับนี่เนาะออก02มา03นะเกือบจะเป็น13งวดแล้วนะฮะเนาะลงงวดแรกก็ฟาวนะครับเนาะฟาวนะครับ นะก็เกือบเข้าบนด้วยนะ73 72นะ เนี่ยก็03นะก็ได้02นะครับมาดูสูตรนี้กันนะครับมาดูสูตรนี้นะก็ มาคำนวณกันนะครับสูตรนี้เผื่อมันจะชนกันในสูตรใหม่เมื่อกี้เนาะสูตรเก่านะในสูตรนี้นะครับหาในหลัก10นะก็จะนำในที่ในหลักแสน หลักแสนจะคูณด้วย5แสนหมื่นพันหลักหน่วยบน หลัก10ล่างบวกด้วย7ถูกต้องนะครับก็8 5เป็น40 7 5 35 8 5 46 3 2เป็น6เป็น0 5เป็น1เป็น8ลดแต้มนะ8กับ7นะในหลัก10ชุดแรกหลัก10อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นหลักหมื่นหลักพัน แล้วก็หลักร้อยเนาะ2มีบวกไหมใหม่มีนะฮะ9 9 4 2เป็น8ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะไม่มีนะครับ79เป็น63 98เป็น72 72เป็น14จะบวกกันเป็น5เป็น9นะครับได้9 7 8 9นั้นหลัก10นะฮะชนกันนะกับในเมื่อกี้นี่ ในหลักหน่วยในสูตรแรกนะครับ9 9 10บน5แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่4 98เป็น72 98เป็น72 75เป็น35 2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวกกับ4เป็น3ตัวแรก ตัวที่2ตัวที่2หลักแสนหลักพันหลัก10บนหน่วยบน10ล่างหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่2 89เป็น72 82เป็น16 75เป็น35 25เป็น10เป็น10เป็น10เป็น0ก็จะเป็นที่ใน2บวกกันกับ6เป็น8 8บวกกับ2เป็น0ได้5ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในที่ในนะครับหลักหน่วยเป็นหลักแสนหลักหมื่น หลักร้อย2แล้วก็หลักหน่วยคูณ5มีบวกด้วย6บวกด้วยเลขคงที่6ด้วย68นะฮะ68ก็จะเป็นในที่ในนะครับ48 72เป็น14 75 35 92เป็น18อันนี้เป็น0นะ0ก็บวกง่ายๆก่อนเลย4บวกกันกับ6เป็น0 8บวกกันกับ5เป็น13 3บวกกับ8เป็น11ในสูตรนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน7 8 9 7 8 9 3 5 1 7 8 9 3 5 1นี่เลยนะครับสลับในสูตรนะครับตามต่อนะตามต่อตามต่อนะครับ ครั้งก่อนก็หลัก10มาแล้วเนาะหลักหน่วยใกล้เคียงนะครับสลับในสูตรนี้ลงงวดแรกก็ นะ0 3มา0 2ตามอีกนะครับหลัก10 7 8 9หลักหน่วยเป็น3 5 1นะครับก็3 1 3 5นะครับ3 7 3 7 5 7 1 8 3 8 5 8 1 9 3 9 5 9 1นะครับก็นะก็มีชนกันอยู่นะกับในสูตรเมื่อกี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเราพบกันใหม่นะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ